สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางถอดกระจังหน้านะครับ อันนี้รถของผม ชนหมามานะครับ แล้วก็ชนไก่ อันนี้ชนหมาหักนะครับ ครั้งแรก ครั้งที่สอง สีดำๆนี่ยุบเข้าไปเลยนะครับ หลุดเข้าไปข้างในมันนะอันนี้ดึงออกมาแล้วมันดึงออกมาไม่สุดนะ แล้วก็ไอ้ตะแกรงตัวนี้ก็ขาดเนี่ย อันนี้ครั้งที่สามชนไก่นะ หลุดเข้าไปข้างในไก่นอนอยู่ข้างในนู่นนะ คือจะเอามือดันแล้วมันดันไม่ไม่ถึงนะ มันสุดแขนพอดี ก็เลยว่าจะถอดออกมาเพื่อ จะประกอบให้มันเรียบร้อยแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปใหม่นะ เครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะมีไขควงสั้น ไขควงฉากนะแล้วก็ไขควงยาว จะเป็นไขควงแฉกทั้งหมดนะครับ ด้านบนมีน็อตสี่ตัว ถอดออกให้หมดเลย แล้วก็จะมีด้านใต้ น็อตที่ยึดติดกับ พลาสติกสีขาวนะครับ ถอดออกให้หมดนะ แล้วก็จะมีตรงซุ้มล้อ อันนี้มีสี่ตัวนะ ซุ้มล้อ ก็จะเป็น น็อตหัวแฉกเหมือนกัน สองตัวล่างเนี่ย ถ้าไขควงด้ามสั้นขันไม่ได้นะ ก็เอาไขควงฉากแบบนี้นะ ขัน ก็จะคลายออกได้นะครับ ส่วนด้านบนนี้ไขควงสั้น คลายออกได้ คลายออกแล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงออกไว้แบบนี้ สองข้างทำเหมือนกัน ด้านใต้นะครับ จะมีน็อต ยังอยู่นะครับ ก็คลาย ออกให้หมดเลย น็อต สี่ ตรงนี้จะมีข้างละสี่ตัวนะ ก็สองข้างซ้ายขวานะครับ ก็คลายออกให้หมดเลย อันนี้ อันนี้น็อตจะเป็นชุดที่อยู่ตรงกลางนะ ชุดนี้จะมีห้าตัว แล้วก็จะมีด้านบนนะครับ ที่อยู่ในรูเนี่ย จะมีสองตัวข้างละตัวนะครับ ซ้ายขวา ใช้ไขควงแฉกนะครับ ยาว แหย่ลงไปแล้วก็คลายออกนะ คลายออกให้สุดนะครับ น็อตจะยาวอยู่นะ ย้ำว่าคลายออกให้สุดนะครับ ถ้าคลายออกไม่สุดอ่ะ มันจะดึงแล้วมันจะติด ดึงไม่ออกนะ ต้องคลายออกให้สุดนะครับ แล้วก็จะดึงออกง่าย อันนี้ถ้าคลายออกหมดแล้วนะ ก็จะดึงออกมาตรงๆเลย ไม่ยากนะครับ หลุดออกมาง่ายๆ แต่มันจะมีเซ็นเซอร์ สายที่เป็นสายไฟนะ ติดกับชุดนี้อยู่สองตัว <coughs> ก็คือสายไฟเซ็นเซอร์ ตัวฝาปิดที่ชาร์จนี่นะ แล้วก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิ อันนี้เซ็นเซอร์อุณหภูมิผมถอดออกไปแล้ว ถอดเซ็นเซอร์ออกก็จะยกชุดกระจังหน้านี้ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ถอดออกแล้วนะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครจะล้างแผงคอยล์ร้อนด้วยก็จัดการได้เลย โอเค ฝากเป็นแนวทางครับ ขอบคุณครับ